เนี่ยกระตุ้มยี่ตู้ตู้เจ๊จะโดนตู้ไหนเจ๊ แบกมานี่เลย สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับปางฝันแฟมิลี่นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาใส่บาตรนะครับให้กับน้องปานฝันของเรานะครับเนาะ ใส่ อ่ะกลุ่มปะเจ๊กลัวข้างในนะ กลุ่มปะข้างในนะ <coughs> เออ
วันเอ้ยวันเอ้ย
ไอ้ดาจูทอดดา นี่นะครับครบสองเดือนนะครับน้องปันฝันของเรานะครับวันนี้ก็ได้มา ครับ ครับผม
เอ้ยแม่
<laughs> ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมก็กราบสวัสดีเนาะนะครับวันนี้ก็ อ่าครบ สองเดือนนะครับ น้องปันฝันของเรานะครับได้เติบโตนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมนี่โอ้อย่ามาใส่บาตรด้วยนะครับนี่โอ้นี่นะครับความน่ารักของเขานะครับก็อ่ะ ก็ โอ้โห นี่นะครับ รู้เรื่องด้วยนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พระลัง
สาธุ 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 สาธุครับ สาธุ สาธุครับผม สาธุ สาธุ <laughs> โอ้ โอ้ เก่งจังเลย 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 โอ้ มาแล้ว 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 <laughs> นี่ มาแล้วครับ นี่ อ่ะ <laughs> เดินมา เอ้ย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 เห็นหมา เห็นหมา โอ้ ดีใจ ดีใจนะครับ ได้ออกจากคอกจากซีเออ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 ไปไหน ไปไหน ไปไหน โอ้ เอาไม่กลัวเลยนะครับนี่
หนู
โอ้
รู้
เอา เอา
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตานะคะโอ้โหเลี้ยงหนูไปทางเขาแล้ว
เอา เอา
สวัสดีค่ะพี่แพรวานะคะ
เอา โอ้ ไม่กลัวเลยนะครับนี่ โอ้โห นี่นะครับ โอ้
เลี้ยงน้องแป้งไปทางเขาแล้ว
อะอะ เออ เออ โอ้ ล่าเริงครับ ล่าเริงนะครับ ครบสองเดือนวันนี้นะครับ โอ้ ดีใจนะครับ น้องออกจาก <laughs> ได้ออก ออกสักที โอ้ เมื่อกี้นะครับ ได้ อ่า ออกมาได้ตักบาตรด้วยนะครับ เมื่อกี้ได้รดน้ำด้วย โอ้ สุดยอดนะครับ ความรู้เรื่องของเขา ก็น่ารักนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ นี่ อ่ะ อ่ะ เต็มที่เลย อ่ะ นานๆได้ออกที่
ซากุระนะคะสุขสันต์วันเกิดในวัยสองเดือนนะคะ
ครับ นี่ อ่ะ มาเลยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ นี่ เอาพ่อควานนะครับ เอาแม่หญิงออกมานะครับ ได้ อ่า ตักบาตรนะครับ ทำบุญวันนี้เนาะนะครับ ผมก็
แม่โอนะคะ
<laughs>
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค ชื่อแขกตัวสาว
วิ่งอย่างเดียวเลย เอาไปเล่นทรายวะ ไปเล่นทรายเลยปะ เออ
นี่นี่ไฟหลาไม่ดีไหม
ไปเล่นทรงทรายเลย
วันเยอะเออเออไม่ยอมห่างแม่เลยโอ้โหห่างมาไม่ถึงสองเมตรนะคะก็วิ่งกลับไปคืนแน่
<laughs>
รักแล้วนะหนูขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะมาน้อยทุกต้นสวัสดีค่ะพี่
ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดี โอ้ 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 เอาไปเล่นทรายเลย ไปเล่นทรายเลย เออ
นี่นี่นี่ควันเยอะเยอะ
<laughs>
ขวัญนะลูกขอให้แข็งแรงเป็นเด็กดีนะ
นี่ครับ นี่ อ่ะ สองเดือนนะครับเท่ากับหกเดือนเลยครับนี่โอ้โห <laughs> ไปนู่นวะ
เยอะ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 
โอ้ย นี่ได้เก็บเก็บหางได้เก็บหางได้แล้วนี่ได้หางคุณแม่ส้มโอโอ้ ได้เส้นหนึ่งยาวเลยนี่
ปันฝันไม่หนาวหรอ
โอ้ยาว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 ได้หางคุณแม่ส้มโอนะครับหนึ่งเส้นนะครับนี่ โอ้ ดีนะครับวันนี้เป็นสิริมงคลเลยนะครับวันดีด้วยนะครับ อ่านี่
ก็ฝันฝันนี่
<laughs>
เยอะเยอะเยอะ
ไปเล่นทรายเลยไปยืนตรงทรายให้เขาไปตรงนั้น
นี่เชื่อมไฟแล้ว
อ่านี่นะครับก็ วันนี้ดีใจนะครับได้ อ่านึกว่าจะยากนะครับออกจากอ่าอ่าคอกของน้องออกมานะครับไม่ยากนะครับอ่าพาแม่ออกอ่าแม่ของเขาเดินออกมานะครับน้องก็เดินตามมานะครับแต่ไม่ห่างไกลนะครับอ่าอยู่ใต้ท้องแม่นะครับผมเมื่อกี้ <laughs> โอ้ โอ้ง่ายนะครับง่ายนะครับนี่แต่ว่าจะออกไปข้างนอกมันอาจจะยากหน่อยนะครับต้องใช้เวลาเนาะนะครับผมต้องใช้เวลา
แข็งแรงแข็งแรงนะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดินเล่นแล้วนะครับนี่
เอามากวางขึ้นออกลายหน่อย
โอ้ยช่วยมาเมื่อกี้ขวาน <laughs> ฮะ ช่วยมา เออ
เมื่อวันก่อนดูรายการซุปเปอร์เทนน้องแซมควันน้อยดูแลน้องยิ่งหน่องไม่ทราบว่าอยู่บ้านเดียวกันไหมเออ น้องพี่ยิ่งหน่องอยู่ บ้านอะไรวะ
วัน
เออยิ่งหน่องมันอยู่บ้านจินดาหรือว่าตะกลาง
วัน
บ้านจินดานะคะอยู่คนละหมู่บ้านนะคะ ดูดูดู รู้ได้ออกมาท่องโลกกว้างนะ
<laughs> หนูออกมาได้สู่โลกกว้างแล้ว
ไม่ชัดเลยค่ะ
<laughs>
เออเอาโทรศัพท์เธอมาหน่อย มาดูดิ
ไม่ชัดภาพแตกมาก
หรอเอาโทรศัพท์ไปไลฟ์สด แตกอะมันเป็นไงมันแบบ ไอปอก
อ่ะเห็นหมาไหม
มามานี่ สองเงินแล้ว
อืมอืม อืม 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 <coughs> ไปไหนนี่ไปไหนขยะขยะตรงนั้น ขยะของแม่ส้มโอ เออเออโอ้ <laughs> เห็นตัวนี้ <laughs> เออเล่นทรายเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยเอา ขึ้นเลย
สวัสดีนะ มาใหม่นะคะ
<laughs> ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเนาะนะครับ ผมก็สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ครบสองเดือนนะครับ ครบสองเดือนนะครับอ่าน้องปานฝันของเรานะครับ